Great Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วิถีถิ่นวิถีไทย ม่วนอกม่วนใจ เที่ยวเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์ นมัสการพระธาตุช่อแฮ และงานสมโภชพระบรมธาตุช่อแฮ สิบหก ปี ร่วมชมขบวนแห่รวมพลคนปีขาล ฟ้อนบูชาองค์พระธาตุช่อแฮ นมัสการพระธาตุช่อแฮ สีสันชาติพันธุ์มหัศจรรย์เมืองเหนือ ทำพิธีถวายเครื่องสักการะพระธาตุช่อแฮ
กระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเราจะใช้มิติวัฒนธรรมในการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้มีการกำหนดพื้นที่ในการจัดมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยใน สี่ ภูมิภาคสำหรับจังหวัดแพร่ในวันนี้เป็นพื้นที่ในจังหวัดที่สามนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะก็ภายใต้แนวคิดของทางเหนือก็มีการช่วยกันคิดนะคะคอนเซ็ปต์ของงานก็คือม่วนอกม่วนใจ เที่ยวไทยเมืองเหนืองามเหลือชาติพันธุ์นมัสการพระธาตุช่อแฮนะคะก็เนื่องในโอกาสสำคัญที่ทางวัดเองเนี่ยได้มีการบูรณะพระบรมธาตุนะคะช่อแฮสำเร็จเรียบร้อยในวันนี้จึงเป็นวันแรกที่มีการเปิดนะคะอย่างเป็นทางการแล้วก็ให้ประชาชนได้เข้ามาสักการะบูชากิจกรรมในวันนี้ช่วงเช้าที่มีพิธีไหว้ครูแล้วเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นการแสดงออกถึงถึงความสำคัญความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกค่ะสิ่งที่มันสาระคุณค่าที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นคือการเชิดชูครูภูมิปัญญาคือการแสดงออกถึงความกตัญญูและสิ่งสำคัญจะแสดงให้เห็นว่าศิลปะแขนงเนี่ยจะไม่หายไปเนื่องจากมีการสืบสานและก็ถ่ายทอดลงสู่เด็กเยาวชนค่ะ
ครับสำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมวิถีถิ่นวิถีไทยเฉลิมพระเกียรติภาคเหนือนะครับต้องถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับต้องกราบขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับและพี่น้องชาวจังหวัดแพร่เรามีกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่อยู่ในพื้นที่แล้วยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตมีความครบถ้วนทั้งในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์นะครับการนำเสนอของดีแต่ละอำเภอแล้วก็การรวบรวมความเป็นจังหวัดภาคเหนือนะครับก็เป็นที่น่าประทับใจครับในนามแม้กระทั่งเป็นผู้ร่วมสนับสนุนการจัดงานยังประทับใจขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ภาพที่ออกไปสำหรับพี่น้องประชาชนก็คิดว่าทุกท่านจะได้มีความประทับใจในความ มีวัฒนธรรมของภาคเหนือแล้วก็ที่สำคัญคือความสำเร็จจากความร่วมมือในการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ของทุกภาคส่วนครับก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับทางจังหวัด นะครับจังหวัดแพร่เจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนทุกระดับครับที่สนับสนุนให้มีงานนี้และเกิดขึ้นสำเร็จลงได้ด้วยดีครับ
ค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะกับ Art News ได้ใหม่ในรายการ Great Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม